ให้ท่านด้วยค่ะ ท่านที่สองคุณเขมิกาวิยาพรค่ะเรียนเชิญค่ะ ท่านที่สามค่ะคุณปุญญานุชโกมลนาค่ะขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านด้วยนะคะ เราจะจับรางวัลในช่วงนี้ค่ะ5รางวัลด้วยกันนะคะเชิญน้องเลยค่ะ รางวัลแรกเป็นสมุดโน้ต ออกมาแล้วค่ะ
บรรจุไว้ในแคปซูลอย่างดีมาก
เราจับ5รางวัลด้วยกันรางวัลแรกเป็นสมุดโน้ตออกมาแล้วนั่นก็คือคุณ
คุณณัชชาสิริกิติ เจิมจิตครับ
อยู่ไหนคะ
อยู่ไหมครับ
อยู่ด้านหลังค่ะมาเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
เรียนเชิญข้างหน้าเลยค่ะ รางวัลต่อไปค่ะ เป็นเสื้อยืดนะคะรางวัลต่อไปเป็นเสื้อยืดค่ะ เป็นสมุดโน้ตเป็นเสื้อยืดนะคะจาก Toy Story นะคะวันนี้ของที่ระลึกของเราได้แล้วรางวัลที่2คือคุณ สามารถไหมคะ
ขอโทษนะคะ
คุณพรรัตน์มนันค่ะคุณพรรัตน์มนันถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะคะคุณพรรัตน์อนันต์มนันค่ะอยู่ไหมคะยกมือเลยค่ะ มาแล้ว
ใช่ไหมฮะคุณณัชชาใช่ป่ะครับ คุณณัชชานะครับ มอบเลยป่ะครับ
มอบเลยค่ะ
ยินดีด้วยคร
ขอัเสียงประมือด้วยนะคะกับทั้งสองท่านค่ะ
บ
ถ้าอ่านชื่อท่านไหนผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ เสื้อยืดนะคะรางวัลที่2รางวัลที่3ค่ะรางวัลต่อไปของเรา ค่ะรางวัลต่อไปเลยนะคะ โอเครางวัลต่อไปค่ะรางวัลที่3ของเราค่ะ ผู้โชคดีรางวัลที่3ของเรา ได้แก่ เป็น ทำซาวเองด้วย <laughs> ทำได้เลยอ่ะ คุณอะไรคะคุณนัทคะ ไม่สามารถใช่ไหม โอ้โห อ่านยากจริงๆลงท้ายด้วยคุณพัฒนาพรค่ะใช่ไหมคะคุณพัฒนาพรค่ะเบอร์โทรศัพท์ 08164622
อยู่ไหมครับ
08164622
เชิญข้างหน้าเลยครับ
มายังคะ อยู่ไหนเอ่ยยกมือเลยค่ะมาแล้วคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ขอทานให้คุณพี่ด้วยนะคะ
พัฒนาพรนะคะเรียนเชิญค่ะขอเสียงปรบมือกับผู้โชคดีของเราด้วยค่ะ เชิญบนเวทีเลยค่ะ รางวัลต่อไปรางวัลที่4ค่ะ ผู้โชคดีค่ะรับรางวัลที่4ของเรานั่นก็คือ คุณ วีนาตั้งศรีสกุลนะคะคุณวีนาตั้งศรีสกุลอยู่ไหมคะยกมือเลยค่ะ อยู่ไหนเอ่ย มาแล้วอยู่ด้านหลังนะคะโอ้โห
โอ้โหอยู่หลังนุ่น
อยู่บนหอคอยเลยทีเดียว เรียนเชิญคุณพี่สับ100 เมตรมาเลยนะคะ <laughs> เพราะว่าเดี๋ยวเราถึงเวลาชมภาพยนตร์กันแล้ว
นี่เข้าไปดูกันหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะคุณนัทจะเข้าไปดูด้วยไหมคะ
<laughs> นี่โรงมันจุได้กี่คนนะครับ
หลายเยอะนะเป็นร้อยเลยนะเป็นภาพยนตร์ 3มิติด้วย
เยอะ แต่นี้มันเกินร้อยนะเนี่ย
มาแล้ว มาแล้ว
อะไรนะครับ
คะเข้าห้องน้ำเหรอคะ
อ๋อ
มีตัวแทนไหมคะคุณพ่อหรือว่าอะไรคะคุณพ่อเชิญเลยค่ะคุณพ่อเชิญเลยค่ะ ขอให้คุณพ่อเป็นตัวแทนรับไปก่อนนะคะ รู้ว่าจะได้รับรางวัลตื่นเต้นเข้าห้องน้ำพอดี <laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับท่านสุดท้ายด้วยนะคะรางวัลสุดท้ายของเราในช่วงนี้5รางวัลด้วยกัน รางวัลหนึ่งเหรอ อีกรางวัลหนึ่งใช่ไหมคะอีกรางวัลหนึ่ง รางวัลที่5รางวัลสุดท้ายแล้วนะคะ ได้แก่คุณ ค่ะ คุณสุปรียาค่ะคุณสุปรียาค่ะอยู่ไหมคะยกมือเลยค่ะ อยู่ด้านหน้านี่เองมาเตรียมปรบมือด้วยค่ะท่านสุดท้ายของเรา
อยู่ข้างหน้านี่เอง ยินดีด้วยครับ
รับเป็นเสื้อยืดสวยๆจาก Toy Story ไปนะคะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะทาง Marie France Bodyline ก็มีของที่ระลึกจะมอบให้กับศิลปินของเราทั้งสองท่านนะคะเป็นช่อดอกไม้นะคะ ขอเชิญตัวแทนจาก Marie France มอบให้กับแขกรับเชิญของเราเลยค่ะขอเสียงปรบมือให้กับท่านแรกด้วยนะคะน้องนิวตี้นะคะ
ครับ
และขอเสียงปรบมือให้กับคุณนัทด้วยค่ะ วันนี้นะคะทั้งสองท่านให้เกียรติมาร่วมงานกับเรานะคะต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะเอาละค่ะตอนนี้นะคะเชิญทุกท่านที่ได้รับรางวัลค่ะขึ้นถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันเชิญค่ะ ท่านที่ได้รับรางวัลไปเมื่อสักครู่นี้นะคะเรียนเชิญด้านบนเวทีเลยค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะเราจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะคะในช่วงนี้กับ
ครับ
แขกรับเชิญของเรานะคะและตัวแทนจาก Marie France Bodyline ค่ะ เชิญเลยค่ะเชิญด้านบนเลยค่ะ แขกท่านผู้มีเกียรติท่านใดที่อยากจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกร่วมกันนะคะเรียนเชิญเลยนะคะคุณพี่ที่นั่งอยู่ด้านหน้าตรงกลางด้านหลังยืนอยู่ตรงบันได ถ่ายได้นะคะ มีไหมคะมีใครอยากจะถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับเราอีกนะคะภายในงานค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ โอเคค่ะตอนนี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะให้กับทุกท่านนะคะขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบคุณทุกท่านเลยนะคะขอบคุณศิลปินของเราแขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะคุณนัทและคุณนิวตี้อีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนมากครับไปดูหนังให้สนุกนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะขอเสียงปรบมือด้วยค่ะขอบคุณค่ะวันนี้ เอาละค่ะตอนนี้นะคะก่อนที่ทุกท่านจะไปชมภาพยนตร์กันนะคะในช่วงนี้